เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ตลาดทุ่งฟ้าบด ตำบลยุวา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ นายปิยบุตร แสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ในฐานะเลขาธิการคณะก้าวหน้า ก็ได้ลงพื้นที่พบปะประชาชน และพ่อค้าแม่ค้าในตลาดดังกล่าว โดยได้ยกมือไหว้และทักทายผู้มาจับจ่ายใช้สอยอย่างเป็นกันเอง ก็มีประชาชนได้เข้ามาทักทาย ขอกอดขอจับมือ พร้อมขอถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่เป็นจำนวนมาก มีนางสาวเยาวลักษณ์พงษ์ประภารัตน์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ในฐานะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า นางมีนากันมาพิจิตรประธานสาขาพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่ร่วมคณะ โดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่า 10 นาย ดูแลความปลอดภัยและการจราจร ซึ่งก็ใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมง นายปิยบุตรได้กล่าวขอโทษชาวอำเภอสันป่าตอง หลังนางสาวศรีนวล บุญลือ สสเชียงใหม่เขต 8 พรรคอนาคตใหม่ ที่ย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย หลังถูกยุบพรรค และขอให้ประชาชนที่สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่กับพรรคก้าวไกล ที่มีสสในสภากว่า 50 คน โดยประชาชนและผู้สนับสนุนต่างบอกว่าไม่เป็นไร ขอสนับสนุนเหมือนเดิม บางรายถึงกับบอกว่า พื้นที่ไม่ต้องห่วง อย่างไงก็สีส้มอยู่แล้ว พร้อมฝากบอกไปยังนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคในฐานะหัวหน้าคณะก้าวหน้าว่าเชียร์เต็มที่ ก็สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้แก่นายปิยบุตรและทีมงานอย่างมาก ทั้งนี้นายปิยบุตรได้สอบถามว่านางสาวศรีนวลมาเดินตลาดดังกล่าวบ้างหรือไม่ พ่อค้าแม่ค้าต่างก็ตอบว่าไม่เคยโผล่ให้เห็นหน้า บางรายถึงกับบอกว่าคงกลัวชาวบ้านด่าไม่กล้ามาเดินตลาดอีก จากนั้นนายปิยบุตรก็เดินทางไปเปิดศูนย์ประสานงานประชาธิปไตยก้าวหน้าที่ตั้งอยู่ริมถนนเชียงใหม่ฮอด ฝั่งเข้าเมือง ข้างสถานีน้ำมันปตท.ซึ่งอยู่ห่างจากตลาดดังกล่าวเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น
แสดงว่าแม่ตามข่าวทุกวันเลย
แม่กันดี กองทัพอ่ะ ตัดทิ้งแม่งเยอะๆเลยคนจนแทบจะตายหาอยู่แล้วแม่เราไปเชื่อ ทำส้นตีนอะไรอ่ะประเทศไทยเราไปรบกับใคร เอาเงินมาเจือจุนพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านเขาดีกว่า แม่ดีใจด้วยนะขอให้ธนาธร รุ่งเรืองรุ่งเรืองสมนามสกุลเลยนะ มาเที่ยวบ่อยๆที่เชียงใหม่น่ะคนเชียงใหม่รักเปิ้ลเนาะ
วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนก็มาขอโทษพี่น้องชาวสันป่าตองเนาะครั้งหน้าขอเริ่มต้นใหม่นะครับครับครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีนะบอกนะ